ฟังชัดๆถนอมจัดให้ทางช่อง 5 นะครับ ฟังชัดๆถนอมจัดให้
ถนอมจัดให้
วันนี้นะครับเราส่งมอบเตียงให้กับพี่บังออนจากจังหวัดราชบุรีนะครับ มาขอรับมอบเพื่อไปช่วยเหลือลูกชายที่ป่วยติดเตียงมา 2 ปีแล้วนะครับ วันนี้พี่ใหญ่ของเรานะครับ พี่สราวุธมีคุณสมบัตินะครับ ประธานที่ปรึกษาชมรมเพื่อนแท้พี่สมพงษ์สวัสดิสุข และทีมงานทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับและเรามีพี่จ่าศักดิพงศ์ด้วยนะครับพี่จ่าครับ สวัสดีครับนะครับ มากับภริยานะครับในการช่วยเหลือเติมเต็มให้กับคนที่ต้องการความช่วยเหลือครับพี่วุฒิครับ เตียงนี้เราได้รับมอบมาจากใครและจะส่งให้ใครครับวันนี้
ครับได้ผู้สนับสนุนนะฮะจากคุณอุมิมาดีหมู่บ้านเศรษฐกิจกรุงเทพนี่เองครับเพื่อมอบให้กับลูกชายของคุณบังออนกลั่นกลึงนะฮะอยู่อำเภอป่าหวายจังหวัดราชบุรีนะฮะ
ครับ
สวนผึ้ง
ซึ่งทางรายการ ไม่รีบแล้วก็ ไม่รีรอนะขออภัยแล้วก็จัดให้ทันทีเลยครับ
ครับ
โดยรายการคุณถนอมครับ
ดูถนอมทุกวัน
วันนี้ก็
วันนี้ หยุด
เอารถมาจากราชบุรีนะครับ แต่ว่าพวกเราก็จะช่วยเหลือค่าน้ำมันกลับบ้านไปเนาะ วันนี้ก็ช่วยทั้งเตียงช่วยค่าน้ำมันด้วย
ครับวันนี้เตรียม1,000ไว้ให้เติมน้ำมันแล้วครับเดี๋ยวพี่ผมมอบให้พี่บังออนกันกลึงนะครับไปพิธีนะครับ
ครับครับ ครับ
จ้ะ
ครับ
และเดือดร้อนใดๆมากกว่านี้ก็ทางชมรม เพื่อนแท้ดูแลสังคมโดยผ่านทางฟังชัดๆถนอมจัดให้นะฮะยินดีเพราะว่าพี่บังออนกลั่นกลึงเนี่ยเอาไปมอบให้กับลูกซึ่งลูกติดเตียงอยู่ใช่ไหมฮะไม่สามารถช่วยตัวเองได้ทางเรายินดีเลยครับ ช่วยกันดูแลนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็หวังว่าเตียงหลังนี้จะทำให้คุณภาพชีวิตของพี่บังออนนะครับ รวมถึงลูกชายดีขึ้นเนาะ นะครับ ก็คือช่วยทั้งแม่ช่วยทั้งลูกอะนะครับ ฟังดูเหมือนเตียงนี่ช่วยคนป่วยนะแต่ที่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยช่วยคนดูแล
ครับ
ได้
ช่วยทั้งครอบครัวเลยครับ
คนป่วย ทั้งครอบครัว
คนป่วยเนี่ยนะนั่งได้จะได้สบายเวลาจะลงจะอาบน้ำเนี่ยก็จะให้เขาหั่น
ครับ อันนี้ก็จะมี
ถ้าไม่มีเตียงอ่ะ
ที่นั่งขับถ่ายด้วยยกมาด้วยครับนะอันนี้ก็จะเป็นสามารถที่จะปรับระดับได้
ไม่ได้
ครับ
นะครับที่สำคัญที่สุดนะครับในการส่งมอบส่งต่อความดีในวันนี้นะครับ พี่สมพงศ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่สมพงศ์ถือพระบรมฉายาลักษณ์อยู่ในขณะนี้นะครับ เนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้วันที่ 13 ตุลาคม
ครับเป็นวัน
วันคล้ายวันสวรรคตของ
ของพ่อเราครับ
พ่อหลวงรัชกาลที่ 9
ครับจากจิตอาสาทำดีด้วยหัวใจเราชมรมเพื่อนแท้ร่วมดูแลสังคมก็ขอทำดีให้กับสังคมจนกว่าเราชีวิตจากไม่นะครับครับผม
อย่าหาไม่
ครับ
ดีใจครับเราคิดถึงพ่อครับพรุ่งนี้วันที่13ตุลาคมครับ วันพ่อครับ
ครับ
พ่อเราครับ
พี่สมพงษ์จะร้องไห้อีกแล้ว
ทุกคนก็ได้ปวารณาตัวกันแล้วนะครับว่าเราจะช่วยกันเติมเต็มนะครับพี่จ๋าครับในฐานะทหารพูดความรู้สึกหน่อยครับที่ได้มา
ครับ ครับผม
ก็
ช่วยเหลือสังคมอีกบทบาทหนึ่งของลูกผู้ชายชาติทหารครับ
ครับสวัสดีครับผม จ่ายศครับเรียกง่ายๆคือจ่ายศครับผมดีใจที่ได้มาร่วมกับ ร่วมทีมงาน เพื่อนแท้ครับช่วยดูแลสังคม ของพี่ถนอมนะครับของรายการฟังชัดถนอมจัดให้ ผมตามมาทุกวันแล้วก็ตั้งแต่ผมได้ร่วมงานแล้วผมได้ขอเตียงไปผมติดใจแล้วฝังใจผมตลอดทุกวัน ว่า ทำจริงให้จริง ของจริงนะครับเพราะฉะนั้น รายการนี้เชื่อใจได้แล้วก็เชื่อมั่นใน